แม่ สวัสดีแม่ค่ะ
นั่งรถอะไรมา
แม่สวัสดีจ้า แม่สวัสดีจ้า
10,000 คนแล้ว
เนี่ย
เดี๋ยวเอาพี่ดิวกินข้าวก่อนดีกว่าทุกคน
สวัสดีครับ
โอ้สวัสดีค่ะ
ค่ะ หนูกินอะไรยังเอามันเลย มากินแล้วก็ต้องกินอีก ค่ะ
ปุ่มจมูกสวยมาก
ตื่นเต้นอ่ะเจอพี่
จริงเหรอ
มา support พี่
ครับก่อน
เมื่อคืนนอนไม่หลับอ่ะ
แม่สวัสดีค่ะ
แม่สวัสดีค่ะ ทานข้าวไหม
อะไรค่ะสบาย
อ๋อเหรอโอเค
เดี๋ยวแม่ขอตัวก่อน
ได้ค่ะ FC น้องดิวของจริง
ของจริง
หยิบจานข้าวมาอุ่นเลยจานหนึ่ง คนสวยคนสวยขอจานหน่อย
สวยมากเมื่อกี้ในรถอยู่
กินเติมพลังก่อนนะ
เห็นไหมตัวจริง
สวยมาก
อ่ะลอยค่ะลอยลอยอ่ะ
กินข้าวกันทุกคน
ทานข้าวฮะ
นี่อยู่โรงงานครับ น้องปอเข้าห้องน้ำน้องปอเข้าห้องน้ำ มาเติมร่วมมาเติมพลังเร็วจอยๆกัน
น้องแม่ปอไปไหนอะจ๊ะ
ไม่มีตะกร้าแล้ว
นี่นะอ้ำ
ทุกคนวันนี้ น้องผู้ก็นั่งเรียบร้อยมากครับ
เปิดมาใส่เลย
ก็ถือว่าน้องได้โอเคนะวันนี้น้องมาขาย ไม่ทุกคน เดี๋ยวกินข้าวก่อนเดี๋ยวค่อย ขายน่ารักน่ารักแต่น้องก็ขายของเก่งนะเมื่อกี้พันตะกร้านะ
ให้น้องไปปอนนั่ง
เมื่อกี้พันกว่าไหมพี่เอ็ม
ใช่
พันค่ะ
เดี๋ยวเติมพลังก่อน
รถเยอะแล้ววันนี้รถติดมาก โอ้โหเธอถ้าเธอไม่ลงมอเตอร์เวย์นะแค่นี้คือทำ ไม่กินเลยอ่ะอันนี้กินแล้วน้องดู
อันนี้อะไรหมู
อันนี้หมูนี้แซ่บอร่อยมาก หมูอ่ะ นั่งนี่เลย
คนเยอะวันนี้ทีมงานเยอะอยู่เลย นี่ทุกคน
อันนี้พี่อุ๋ม
สวัสดีค่ะ
ขอรองเท้าก่อน
อ่ะปอกินเลยลูก ซับ
อันนั่งขอโทษเสีย
ตั้งนี่อ่ะ อ่ะ
ให้เห็นตรงไหน
หัน เฮ้ย
หันไปด้านนู้น
มีคนโทรเข้าตลอดเลย
เปิดโหมดพระจันทร์ไหมคะ
โอเค อ่ะกินข้าวพี่น้อง
เปิดไหม
เดี๋ยวให้กิน
เปิดแล้วเหรอ
กินแบบโจ๊ะๆเลยลูกเมื่อกี้หนูได้กินเยอะไหม
เยอะ เยอะไหมเป็นไง
สองคำ
เยอะอยู่นะไปกินกันแซ่บ
ไม่สรุปพี่หิวข้าว
ถูกค่ะ
เพราะว่ามันอันนี้แล้วนะคะ
แล้วก็เซ็ตนี่ค่ะกะเพรา
นี่มีน้องถ่ายบรรยากาศก็ได้พาน้องกินข้าว
น่ารักจะ
ตรงนี้ตอบน่ารัก
น้องชอบกินอันนี้ปะผัดไทยพม่า
ผัดไทยพม่า
ไปกินแล้วอร่อยนะ
เพิ่งเคยกินอร่อยนะ
แน่ นี่มีข้าวนี่หนูข้าวผัดสับปะรด
นี่ดูพี่อยู่กินแซ่บ
ใช่แซ่บค่ะ ต้องมือต้องไม้เห็นไหม
ใช่
ทุกคนวันนี้พาน้องมากินข้าวที่ โรงแรม
สุดยอดพ่อเนี่ย
ดูมีงานกี่โมง อีกที พวกมึง เมื่อคืนนอนที่บ้าน แม่เหรอ กินส้มตำมันเหรอ
ส้มตำเนี่ยอร่อย
ตำไทยญี่ปุ่นอ่ะเด็ก
วางไว้ดีกว่าเดี๋ยวแป๊บนึง จะได้ตักได้
ส้มตำจิ้มกันเลยค่ะ
นะวางตรงนี้วางไว้เนี่ย
ลองอันนู้นไหมแกงรันจวน
แกงรันจวนตักแกงรันจวนให้หน่อย
แกงรันจวน
ตักแต่ถ้วยอยู่ไหน
เด็กๆไม่กินหรอลูกมาลองท้องอัปเปอร์มากินไหมแบบ เดี๋ยวมันจะเย็นมาลูก
มัน
มากินข้าวเลย
ที่ตักอยู่ไหมอ่ะอยู่ข้างหลัง
ก็ดู30,000หรอปอน
ว้าว
โอเคนั่นแหละ
แล้วหิวข่าว
หิวข่าวแหละ
มันบายเนี่ย
ห่วยปลาร้าเบิร์ด
ปลาร้าเบิร์ด เมื่อกี้หัดพูดกับน้องเขาห่วยปลาร้าเบิร์ดเข้าใจที่บอเหมือนไหมได้อยู่ปะ
ได้
อ่ะข้าวไข่ลูก
ไปลาว
กินเลยลูก
ต้องมือเลย
มือเลย
ทานไหม
ไม่ต้องใช้ช้อนมือบ้านเรา
สะดวกเลยล่ะคัตตมาใส่เลย
ใช่
คัตตมาใส่ไม่ได้ดิวน่ะนะ กินได้สิแซ่บ
เป็นอาจารย์แซ่บ ชนข้าวเหนียวกันหน่อยดีกว่า
ฮะ
ชนข้าวเหนียวมา
ผู้ใดเคยกิน
ของหัวใจจ้ะครับ นี่พาน้องมากินข้าวพี่น้อง บรรยากาศดี
แล้วพี่เอาสั่งค่ะต้องพี่สั่ง
ตื่นกี่โมงทุกกัน
เมื่อเช้าให้ตื่นประมาณ7 โมง
แล้วหนูได้นอนหรอเมื่อคืน
นอนค่ะ นอนตอนตี 4
ชื่ออะไรลูก
นอนตี 4ตื่น7 โมง
ทานเลยค่ะทานเลยทานไหม
ค่ะ
น้อง
มาบนรถน้องก็นอน ตีตั๋วนอนยาวอ่ะ
จริงเหรอ
น้องปอหลับก่อนเพื่อนเลย
เดี๋ยวทุกคนกินข้าวก่อนเดี๋ยวเรากินข้าวก่อน เดี๋ยวขออนุญาตกินข้าว20 นาที นี่ไอหิวข้าวเลยพี่น้อง เขาบอกว่าเนาะ กินเยอะๆอายหรือเปล่า
อะไรนะครับพี่
อายหรือเปล่ากินข้าวน้อยแบบค่อยๆหยิบอ่ะ
อ๋อเคยใหม่ครับเคยใหม่
เราพี่ดิวความแบบความใหญ่มาก
กินข้าวหรือกินหวานลูกนี่ของหวาน
มีบอก กล้วยหนามาหาอายก็ได้เนี่ย กล้วยหนามาเนี่ย หั่นมากินน้ำอ้าย แต่หมูหวานแซ่บเดียว ไม้ล่ะกินเลย
เปรี้ยวน้ำไหมครับ
กินเลยไม้
ทำไมกินเลยลูก อันนี้ของหนูคนเดียวเลย
อยากบอ อิ่มแล้วบอ <laughs> ผู้บริหารยังไม่ได้กินข้าวครับพี่ดิว เคยใหม่ต้องผูกแขนใหม่แล้วแหละเอาเงินมาติล่ะ
เลิศ
เอาเงินมาอีก
ผูกแล้วครับ
เอาว่าตรงๆนะพี่น้องว่าภาษาบ้านได้นี่ล่ะว่าภาษาอีสานนี่ล่ะพี่ดิวกับไปซอยค้นหลายเนาะพี่น้อง
ครับผม
บอกคิดสิซื้อของจากอ้ายน้ำตี้ น้องอ้ายกับทรงทั้งมาไก่แล้วมือนี้น้องสองคนมาหาพี่ดิวอ่ะบอกว่ามาขายของซอยพี่ดิวมันบอ แต่ว่าฟังอีสานออกบอ
แม่นแล้วครับ
แม่นแล้วเขาบอกอีสานนี่ล่ะพี่น้องผู้ใดสิซื้อของกดหนึ่งก่อน ซื้อของกดหนึ่งกับอ้ายก่อนเนี่ย มื้อนี้ก็สิไปซื้ออันรถยางแตกท่านในป่าอยู่แหมพี่น้อง รถยางแตกท่านในป่าอยู่ไปเฮตตะบุญพี่น้อง 48,000 คนผู้ใดเป็นคนอีสานครับกดหนึ่งนะคนอีสานกดหนึ่งคนภาคกลางกดสอง49,000 คนป้านพี่น้องเปิดดนตรีเปิดดนตรีอันนั้นแหมดนตรีอีสานบ้านเฮาแหม
สเตรท
ไม่เป็นดนตรีแบบ แตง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 เปิดดนตรี ขอเสียงตบมือหน่อย50,000 คน50,000 คน50,000 ใจอันนี้อีหลาน้อยนะครับอันนี้อีหลาน้อยสงสีหยากๆจังน้อยแต่ตอนนี้ดีขึ้นแล้วนะครับอันนี้อีหลาน้อยนี่น้องซ้ายอ้ายได้เนี่ย อ้ายไปซอยอัน งานแต่งนะครับแต่งงานกับบ่บอกอ้ายนอมือนั่นน่ะ พันโทรมาบอกอ้ายสิไปจ่ายค่าดองให้แล้ว บ่โทรมาบอกอ้ายเดี๋ยวผู้กันเนี่ย ไปหาแบบโอ้โหมักทรงมักสาวบ่โทรบอกพี่ซ้ายมาหูดที่อันมาหูดที่หลังแม่พี่น้องนะครับ